พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์จะเป็นวันที่1ของเดือนตุลาคม พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญองค์หนึ่ง ชื่อว่านักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ท่านเป็นพรหมจารีเป็นนักพรต และเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร ประวัติของท่านนั้นเราอ่านแล้ว เราก็ทราบว่าท่านมีความเชื่อ เพราะว่าคุณแม่นั้นมีความศรัทธามาก เวลาที่คุณแม่รับศีลมาแล้วเนี่ยเทเรซามักจะเอาศีรษะเนี่ยเป็นหนุนที่ อกของแม่และบอกว่า หนูรักพระเยซูเจ้า เขาเข้าใจดีนะครับว่าพระเยซูเจ้ามาที่ ในวิญญาณของแม่แล้ว เขาก็ได้ คุยกับพระเยซูเจ้าตั้งแต่อายุ3 ขวบ ต่อมาเมื่ออายุ15 ปีนั้น เขามีความปรารถนาที่จะเข้าอาราม แต่เนื่องจากว่า กฎเกณฑ์ของนักพรตนั้นเขาก็ไม่รับอายุ15 ปี ต้องรอจนถึงอายุ18 แต่ว่า เนื่องจากว่า ท่านมีความกระตือรือร้นจะได้เดินทางไปกับบิดาไปที่กรุงโรม ระยะทางเป็นหลายร้อยกิโลนะครับ จากประเทศฝรั่งเศสไปจนถึงอิตาลีและเข้าที่โรม และได้เฝ้าพระสันตะปาปา และได้ทูลพระสันตะปาปาว่า สันตบิดาที่เคารพลูกอยากจะเข้าอาราม เธออายุเท่าไหร่15ขออนุญาตนะคะ พระองค์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเธอก็จะได้เข้าอาราม เมื่อไปถึงบ้าน ก็ทางอารามก็ รับเขาเข้ามาอยู่ในอาราม แล้วก็เริ่มต้นชีวิตที่ เคร่งครัดที่จริงจัง เมื่ออายุ18 ปี ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นนวกจารย์ และ ท่านถึงแก่กรรมเมื่ออายุ24 ปี ในช่วงที่ท่านป่วยด้วยโรควัณโรคนั้น ท่านเดินเหินลำบาก หายใจก็ลำบาก แต่ยังอยากจะทำหน้าที่เหมือนคนอื่น เพื่อถวายความทุกข์ยากลำบากอุทิศให้พระสงฆ์ผู้แพร่ธรรมในอาเซียเป็นต้น ท่านบอกว่าขอเดินหนึ่งก้าวเพื่องานแพร่ธรรมนะคะคุณแม่ ท่านได้พบทางแคบเพื่อเข้าสวรรค์ พระเยซูเจ้าตรัสให้เราทราบว่าทางกว้างนั้นไปสู่นรกส่วนทางแคบนั้นไปสู่สวรรค์ ทางแคบคือกลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆเด็กเป็นคนถ่อมตนใสซื่อไม่มีปัญญาไว้ใจในพ่อแม่ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นยิ่งผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน พระอาณาจักรในสวรรค์ เราก็ต้องถ่อมตัวลงมาเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ใช่การเดินทางในทางแคบ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะเดิน ทุกคนอยากจะหลีกหมด อยากจะอยู่อย่างสบาย อยู่อย่างสนุกสนาน แต่สำหรับคนที่มุ่งหน้าที่จะไปสวรรค์จริงๆนั้น เขาก็จะ สวมบทบาท ของ เด็กคนหนึ่งที่ มีความไว้ใจในพระเป็นเจ้าเต็มเปี่ยม ที่ เขา จะ พึ่งพาพระเป็นเจ้าทุกเวลาที่ เหมือนเด็กที่มีปัญหามาก็จะวิ่งไปหาพ่อแม่เนี่ย ถ้าเราเป็นเหมือนเด็กเล็กๆอย่างนี้ก็แสดงว่าเรา จะต้องเข้าไปหาพระเป็นเจ้า แล้วก็ เรา จะเป็นคนที่ ฟัง คุณพ่อคุณแม่ อย่างไรเนี่ยเป็นเด็กตอนนี้เราก็ต้องฟังคุณพ่อคุณฟังพระเป็นเจ้าเนี่ยให้มากกว่าเดิม นะ ฉะนั้นในวันนี้เราจึง ฉลอง นักบุญองค์หนึ่งที่ เป็นนักพรตเคยอยู่ในอารามชีลับของคณะคาเมล ในประเทศฝรั่งเศส แต่จิตใจของท่านนั้น มันมาถึงพวกเราตั้งแต่ นานแล้ว ประเทศไทยก็เคยปรารถนาที่จะเอารูปของนักบุญเทเรซาจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ย มาแห่แต่ก็ยังทำไม่ได้ เอาละก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ เราฉลองนักบุญและก็ขอให้นักบุญได้ คุ้มครองดูแลใจใส่พวกเรา อย่างที่ พวกเราก็ปรารถนาจะให้ท่านอยู่ใกล้กับเรา และขออวยพรขอพระเป็นเจ้าให้ท่าน ได้เสนอวิงวอนต่อพระเป็นเจ้าโปรดให้อารามชีลับทุกแห่ง ทุกคณะนั้น ได้มีสมาชิกเพิ่มเติม เพื่อ ความอยู่รอดของพวกสมาชิกที่อยู่ข้างใน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ